สิว่าจังได๋คะลูก
ว่าจังไรลูกหลาน
ในสัญญาที่ตก แก้วกัลยาสิรอองค์ชายมีคุณ น้องคิดว่าองค์ชายมีคุณน่ะยังบ่ทันตายนะไหมคะ
นี่น้องแก้วกัลยา น้องก็ว่าแบบนี้พี่บรอตรงไหน อายังมีชีวิตผักว่าคนโกง บอกองค์ชายมีคุณมันตายไปแล้ว เธอสิมาพ่อไม่กับผู้ชายผู้เดียว
เป็นตายได้ดีจังได แก้วกัลยาเขาบอกแต่งงานกับองค์ชายบอกว่าเป็นเด็ดขาดนะไหมคะ
ไม่ได้พยาค่ะเสด็จ
พ่อเสือบ่แต่งนะไหมคะ
บ่ได้นะ
ไม่ได้ว่าเรื่องพยาค่ะ
ขอเดชะพระอาญาพิมลเก้าในขณะนี้มีสองตายายกับในหนุ่มฝาแฝดซื้อมีบุตรกับมีคุณมาขอเข้าเฝ้าพระเจ้าค่ะ
พาตัวเขามาเลย มึงจื้อได้บ่ พวกเจ้ามากก็ดีแล้วพอหนุ่มทั้งตายายสิได้หมดปัญหาเมื่อความจริงประจักษ์แจ้ง นี่พอหนุ่ม เจ้ารู้จักบ่กษัตริย์ที่นั่งอยู่ข้างเล่าซื้ออย่างแม่นพอของพวกเจ้าบ่
ถวายบังคมพระเจ้าข้าองค์เหนือหัวไต่เทพองค์ราชาลูกขอขมาน้อง เสด็จพ่อ เสด็จพ่อจำหม่อมฉันได้บอกพระเจ้าค่ะ
เราจำไม่ได้
ปฏิเสธไปเลย
จำบ่ได้ แต่หม่อมฉันจำได้ คนที่นั่งข้างๆพระองค์นั่นก็คือพระชายามาลา และนั่นก็คือราชทูตจักรวาลพร้อมทั้งขุนเฒ่าชวีจะเดชพระเจ้าค่ะพระองค์
เฝ้าทรงเดชบ่ได้ที่ต่อหน้าพระพักเนี่ย นุ่มน้อยทั้งสอง
พ่อหนุ่ม เจ้าสิมากไปแล้วนะ พวกเจ้าสองคนไม่แอบอ้าง ว่าเป็นพาวเป็นคนเรียกกัน รู้สารลูกพวกเจ้าสมัคร ฮะ
พยานก็คือความฉันไปไหนเลยเพคะเสด็จพีไต่ดี
เหวไม่หีสีเบญจาง
สบายดีบ่เพคะ
ลูกเจ้า
จำม่อมฉันได้บ่เพคะเสด็จพี
เราจับไม่ได้
แต่เราจำได้ นี่คือพระมเหสีเบญจาง ในท่านบอกเล่าว่าพระนางตายแล้วท่านโกหกเล่าเพื่ออย่างบอกแล้วว่า
ขอประทานนะเพคะพระองค์ ที่สั่งจำม่อมฉันได้ ก็คือผู้ชายบางคน ที่มากมากนี่กัน เห็นกงจักเป็นดอกบัว ตามืดตามัว ฆ่าได้แม้กระทั่งลูกของตัวเอง
เป็นเจ้า
มีบุญมีคุณ เขาเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของเสด็จพี่ เขาเห็นผิดอย่าง เป็นอย่างเสด็จพี่คือฆ่าลูกได้ เสด็จพี่ฆ่าลูกเห็นไหม
เป็นเจ้า พี่ขอโทษ พี่ผิดไปแล้ว พี่ช่วย พี่บุญมีคุณลูกพ่อ พ่อขอโทษนะลูก ที่หมอทำกับผู้เจ้าแบบนั้น เป็นใจที่พี่ทำไป มันเป็นเพราะมา
ฮะ
ปลุกปั้นแต่ในพี่ทำทุกอย่าง
เสด็จพี่ สร้างสิมายกความผิดให้กับทางมาลา พูด ราชครูจักรวาล ผู้บงการทุกเรื่องบ่เกี่ยวกับหม่อมฉันหม่อมฉันบ่ หม่อมฉันบ่แม่นคนต้นคิดนะแม่คะเสด็จพี่
อ้าว มึงคือปากดีแท้ มันซัวกับซัวมาน้ำกันเกิดยังขึ้นเหตุรู้เห็นเป็นใจกันเหมือนทุกคนเนี่ยเจ้าพญาไตรเทพไปเช่นเดียวกัน พอความจริงเปิดเผย สิมาโยนความผิดให้กับเรา เราบอกเลยว่าเราบ่พอใจ
พี่ราชครู
แล้วก็บ่ยอมกับคำบอกของพวก ท่านทั้งสองนี่ตอนนี้ สิได้เห็นดีกันไปเชเว หนี
พี่จะมาไล่กันมา พี่มา
ที่บุญมีคุณลูก
มือสำคัญก็เลยวุ่นเรื่องของคนเลยสินค้า ไตเทพองค์ราชา กษัตริย์สร้างมาเหตุใดบ่สมเสือราชวงศ์
ตายาย พระองค์ทั้งสองพร้อมพระมเหสี เราสิให้พักอยู่เมืองของเราก่อนเดี๋ยวเราสิจัดให้ เลิกงามยามดีจัดเมื่ออภิเษกให้กับลูกๆของพ่อใหม่พระมเหสีว่าจังใดเพคะ
ขอพระได้ด้วยค่ะ หม่อมฉัน ก็สิขออาศัยอยู่ในเมืองนี้จนกว่าสิฮอดวันแต่งงานของลูกชาย หลังจากนั้น หม่อมฉันก็จะขอลาทั้งหมด หนีไปบวชตลอดชีวิตนะเพคะ
เราขออนุโมทนาบุญด้วยนะพระมเหสีเบญจาน
เขาไปพักพระบอนกันเถิดเสด็จพี่
สาวแดง ต้องขอไปพัก
ขอเสียงคนสิถึงเลขงวดสิมาแน่เร็ว
โอ้ยใช่เดี๋ยวเห็นหน้าเขามาเป็นแม่เดี๋ยวเห็นหน้าเขามาเป็นแม่เหลือมันกันบ่หรือสู่ผู้ใดส่งยิ้มให้ยิ้มน้อยยำยามบ่ได้เป็นคนงามคำกล่าวชาวบ้านว่าในบ้านอายบ้านคำห่างคำเจ้าเงินบ้างไปจ้างของเงินเสด็จเอ่ยตีบ่เคยเป็นคนตั้งแต่ละแบบเป็นแฟนสาวไปละสาวแดงยิ้มหวานสาวไปละสาวแดงยิ้มหวานบ่เห็นมีจ้าสาวบ้านนั้นเลยพี่ชายอย่ามาตีฉันเลยพี่ชายอย่ามาตีฉันเลยอย่ามาเย้ยๆบ่เคยยิ้มยั่วยวนคุณค่าคุณค่าคุณค่าคุณอย่าน่ารักคุณบอลสงสัยเห็นใครมาก่อนจะกลับไปนอนกอดหมอนวุ่นวายจะกลับไปนอนกอดหมอนวุ่นวายสงสัยอาจเห็นใครยิ้มก่อนสงสัยอาจเห็นใครยิ้มก่อนเอามานอน หน้าบ้านพอได้ยิ้มคงมายับเห็นว่าจะเป็นไม่ยอมยกคนไม่น้องเห็นไม่ต้องผู้สาวห้องไทยเห็นไม่ต้องผู้สาวห้องไทยนั้นสาวนอกสาวในหรือไปเที่ยวมาเห็นเพียงหน้าที่มาพอยิ้มง่ายเห็นเพียงหน้าที่มา บ่อยเลยน้องอะไรอีแค่ค่อยผู้เดียวมีแก้วมาเห็นหน้าของติ้มจะเสื้อไอ้กิมมาที่หลักเลยเด็กน้อยนั่นจะก็จิตหัวเด็กน้อยนั่นจะก็จิตหัวไม่ว่าทั้งดวงทั้งดวงใจ
นั่งคุกเข่าแล้วกัน กูสิมึงดมคักคักมึงนี่มึงมากไหลนี่ฮะ
แม่
พี่น้อง
แม่จ๋า
เฮนาบัพญาไตรเทพแน่
สวยมาก
มาลาสุดที่รักของพี่
มันมักหลาย ฟัง มึงมีความในใจยังสิเบากับเมียมึงมึงเบาเลย
มาลา ชาตินี้พี่รักเจ้าพี่ขอตายน้องเจ้า
หัวขา
โตการโตดีเนี่ยปั่นป่วนกันทั้งเรื่อง เอาขึ้นมาคบกันบ้าเนี่ย แห่มันออมประเทศให้คนในหูเลยว่าพญาเมืองนี่มันลมจมย้อน มันมัก ไปแห่มันลงไป
มาลาสุดที่รักของพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจ้าน้ำแน่เจ้าน้ำเจ้า
แห่มันเข้าไปหมด
พี่น้อง
มาลาสุดที่รักของพี่
พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งหมอลำตีกันเด้อ
เป็นจะไหนเบิ่งเลย
โอ้มวนดี
ในที่สุดความซัวของกูซัวไปซัวมาซัวหลายจนว่ากูได้ดีมึงเห็นบ่
นั่นก็จะเห็นแหละตัวหลายเลยดี
คนทั้งประเทศนี่เพิ่นทำซัวได้ซัวเพิ่นทำดีได้ดีแต่กูคนซัวเราได้ดี
เออ ยุบสภาพไปเลย
จะมาอยู่เป็นไทยบ้านเพิ่นยังเขาอยากน้ำไหลถอก ยุบดูให้ดูขาดเอาพี่น้องผมมึงสวดแต่ จบเรื่องแล้วมื้อนี้ล่ำเรื่องกติกาเมียหน่อย จังสี่ละคันมีเมียหลายคนมันยากยงอย่างอีหลีเด้ จะว่าหยังต่อหยังบ่ไปหนามาหลังนะฮะล่ำให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันพี่น้องกับพี่เจ้าหน้าเอาไปใส่ในชีวิตของพี่ของน้องเด้อหมอลำก็มีหลักธรรมะนะครับแล้วก็ชีวิตจริงเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดการแสดงมื้อนี้หากมีบนไหนผิดพลาดหรือคำเว้าคำจาใดบ่ถูกต้องสิบนิ้วของกับผมบอยสิริชัยพร้อมเจ้าคณะหมอลำใจเกินร้อยทุกชีวิตขอกราบสมมากราบประทานอภัยพี่น้องทุกท่านครับมองได้ดีให้พี่น้องรับไปมองได้บ่ดีพี่น้องคอมเมนต์มาเพื่อให้ลูกหลานได้ปรับปรุงพัฒนาแก้ไขให้ถืออกถือใจพี่น้องในโอกาสต่อไปครับบุญหลายสายเงาขอให้มีบุญวาสนาได้กลับคืนมา รับใส่พี่น้องอีกหรือมาทำการแสดงไกลๆพี่น้องกลับไปเป่าไปชมไปเชียร์ไปกำลังใจลูกหลานคือเก่าขอบคุณไปยังคณะเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานขอบคุณอีเมลอมเด้อไปนอนหลงใดบุญนี่เนาะ เมื่อสิเบตเตรียมพิธีการบจากนะครับขอบคุณไปยังคณะกรรมการชุมชนพี่น้องโคกสูงสะอาดทุกครอบครัวเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเจ้าหน้าที่ทุกท่านสันติราษฎร์ทุกท่านทุกหน่วยทุกนายครับบัดนี้ลูกหลานสิกราบลาพ่อลาแม่ลาพี่ลาน้องลาพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเดินทางไปทำการแสดงต่ออำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาครับสุดท้ายขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายดลบันดาลให้พี่น้องมิตรหมอแค้นแฟนหมอลำคณะเจ้าภาพจงประสบแต่ความสุขความเจริญบ่เจ็บบ่จนอายุมันขวัญยืนค้าขายลำรวยจับหยังใบหยังให้เป็นเงินเป็นทองบ่อึดบ่อยากบ่ทุกข์บ่ยากขอให้มีเงินล้านเงิน10 ล้านในกระเป๋าสู้ผู้สุขคนครับสาธุ เอาวันนี้ลุกขึ้นมาพรสักวันบันนี้นะเตยเงี้ยวๆเริ่มต้นจากผมครับมองมองมอง ลุกขึ้นมาเด้อลุกขึ้นมาเด้อ มองมองมองสายตาแล้วจ้องหลักมองภาษาแทนกันทุก